สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาทำไซรัปบ๊วยสำหรับรับประทานเองที่บ้านแบบง่ายๆนะคะ พอเราหมักได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะนำน้ำไซรัปบ๊วยมาผสมกันกับน้ำแข็งโซดา ก็เป็นเมนูดับกระหายคลายร้อนได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราจะนำโหลแก้วมานึ่งหรือลวกในน้ำร้อนเพื่อทำการฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปผึ่งไว้ให้แห้งเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของบ๊วยสดนะคะ บ๊วยที่นำมาใช้จะใช้เป็นบ๊วยสีเขียวหรือบ๊วยสีเหลืองก็ได้ แล้วแต่ที่เราสะดวกเลยค่ะ แต่ถ้าอยากให้รสชาติดีกลิ่นหอมก็แนะนำให้เป็นบ๊วยสีเหลืองนะคะ พอเราได้บ๊วยมาแล้วเราจะใช้ไม้จิ้มฟัน หรือไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ทำการแคะเอาขั้วสีดำๆออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ พอเราเอาขั้วสีดำออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำบ๊วยสดไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำไปผึ่งลมไว้ให้แห้งสนิทเลยค่ะ บ๊วยของเราก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำส้อม ไม้เสียบลูกชิ้น หรือไม้จิ้มฟันมาจิ้มเป็นรูๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้บ๊วยของเราดูดซึมน้ำตาลได้ดี เราก็จะใส่ลงไปในโหลเลยนะคะ เราก็จะเรียงเป็นชั้นๆค่ะ ชั้นแรกเราก็จะใส่บ๊วยลงไป พอชั้นแรกของเราเต็มแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลกรวดลงไป เราก็จะทำสลับชั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ สำหรับอัตราส่วนค่ะ เราก็จะใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ วันนี้ใช้บ๊วยสดอยู่ที่ ห้าร้อย กรัม น้ำตาลกรวดก็ต้อง ห้าร้อย กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ ค่ะ พอเราใส่น้ำตาลกรวดแล้วก็บ๊วยสดลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำฝามาปิดให้สนิทวางไว้อุณหภูมิห้องปกติ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงวันแรกค่ะ น้ำตาลกรวดเริ่มละลายแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเปิดฝาโหลเพื่อระบายอากาศค่ะ เนื่องจากน้ำตาลกรวดแล้วก็ผลบ๊วยจะทำปฏิกิริยากันทำให้เกิดก๊าซแล้วก็มีฟองเยอะนะคะ เราก็เลยเปิดโหลเพื่อระบายอากาศ ถ้าเราไม่เปิดจะทำให้โหลของเราระเบิดได้ค่ะ พอเราเปิดโหลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการกลิ้งเพื่อให้น้ำตาลเคลือบผลบ๊วยให้ทั่ว และจะทำให้ผลบ๊วยของเราไม่เป็นราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ซ้ำๆเป็นเวลา สามสิบ วันนะคะ ถ้าทำเช้าเย็นได้ยิ่งดีเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่เราหมักนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ วัน อาจจะมีฟองเยอะนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เนื่องจากบ๊วยแล้วก็น้ำตาลกรวดเขาจะทำปฏิกิริยากัน ในนั้นอาจจะมีก๊าซเยอะค่ะ ก็เลยทำให้เกิดฟองนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ไซรัปบ๊วยของเราก็หมักครบ สามสิบ วันแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายหมดแล้วค่ะ พอครบ สามสิบ วันนะคะ เราไม่ต้องกลิ้ง ไม่ต้องเปิดโหลเพื่อระบายอากาศอีกแล้วนะคะ เราก็จะวางไว้อุณหภูมิห้องปกติไม่ให้โดนแสงแดด เป็นเวลาอีก สอง เดือน เพื่อให้ครบ สาม เดือนนะคะ พอครบ สาม เดือน เพื่อนๆก็สามารถนำมาชงดื่มคู่กับน้ำแข็งโซดาได้เลยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิธีทำไซรัปบ๊วยแบบง่ายๆ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ